ครับ แคว้นล้านนาโบราณนั้นนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นับตั้งแต่สุโขทัยนะครับ ไปจ๋นเถิงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาปู๊นนะครับ มันกว้างใหญ่นะครับ มันมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ในตี้อาศัยอยู่ในถิ่นนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ไตยวนนะครับ ส่วนมากจะอยู่แถวเจียงใหม่นะครับ ไตลัวะ ไตลื้อนะครับ ไตลื้อมันก็จะอยู่แถวลำปางนะครับ อยู่แป้ น่าน พะเยานะครับ อยู่แถวนี้นะครับ ไตเขินนะครับ ไตเขินนี่อยู่ตางเหนือปู๊นนะครับ ไตยองนะครับ ไตยองก็อยู่ตางเหนือนะครับ ย้ายมาอยู่แถวละปูนนี่นะครับ ก็มันใจ๊ภาษาอักษรเดียวกั๋นนะครับ เขียนนะครับ มันก็หลักก๋านก็คล้ายๆ กั๋นนะครับ แต่บางว่านะ มันสำเนียงมันต่างกั๋นนะครับ มันเขียนก็ มันก็จะผิดเพี้ยนกั๋นไปเป๋นบางกำนะครับ ไปเป๋นบางกำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็อย่างว่ามันก็เลยเขียนได้หลายแบบนะครับ ในสมัยนี้นะครับ มันจะบ่ว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูก มันก็ว่ากั๋นบ่ได้นะครับ เฮาอู้เถิงหลักก๋านของภาษาล้านนาเลยนะครับ หลักก๋านของภาษาล้านนาเลยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตั๋วนี้มันจะเถิงกำว่าหลวกนะครับ หลวกนะครับ หลวกนี่ก็แปลว่า ภาษาตางเหนือแปลว่าฉลาดนะครับ หลวกนะ หลวกง่าวนะ <laughs> หลวกง่าวนะฮะ หลวกนะครับ มันก็จะใจ๊ คือเริ่มจากไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋วแล้วก็ไม้กั๊วนะครับ แม่ หลวกนะครับ เฮามาดูสะกดดูนะครับ เฮามาสะกดดูนะครับ สะกดดูนะ ตั๋วหะนะครับ ตั๋วหลวกนี่มันเสียง เฮาอู้เถิงเสียงจัตวานะครับ มันเป๋นเสียงไตยวนเจียงใหม่ มันเป๋นเสียงจัตวานะครับ หันก่อ หลวกนะครับ อันตั๋วละนะครับ ใจ๊ตั๋วละนะครับ ไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋วนะครับ เฮาเริ่มสะกดแล้วนะครับ ไม้กั๋วนะครับ มันเริ่มมาจากอย่างอี้นะครับ ไม้กั๋วนะครับ หันก่อ ไม้กั๋ว หลัวนะครับ หลัวนะครับ หันก่อ หลัว ไม้กั๋วนะ หลัวนะครับ หันก่อ เอาตั๋วสะกด ตั๋วกะใส่เข้าไปแล้วครับ มันหลวกนะครับ หลวกนะครับ หันก่อ หลวก มันบ่หลวกอะครับ เปิ้นว่ามันมี เปิ้นว่าเมื่อมีต๋ามหลักภาษาล้านนาแล้วนะ เมื่อมีตั๋วสะกดแล้ว เปิ้นบอกหื้อลบไอ้ไม้ก๋งนี่ออกไปเหีย เปิ้นบอกว่ามันก็จะเหลือเต้าอี้นะครับ มันก็จะเหลือเต้าอี้นะครับ หันก่อ เหลือเต้าอี้มัน เนื่องจากตั๋วเนี้ยมันสะกดด้วยกะดะบะนะครับ มันก็เลยออกเป๋นเสียงเอกนะครับ ออกเป๋นหลวกนะครับ หลวกนะครับ หันก่อ หลวก มันบ่หลวกอะครับ เขียนหลวกได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเป๋นยุคต้นๆ มันก็โอเค มันก็หยวนๆ กั๋นได้นะครับ ยุคต้นๆ ของตี้เปิ้นบ่มีไม้เหยาะไม้ซัดนะครับ มันก็เขียนอย่างอี้ มันก็อ่านไปต๋ามบริบทก็ได้นะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ แต่เฮาอู้เถิงว่าหลักก๋านจะหื้อมันเป๋นเสียงจัตวา ต๋ามเสียงไตยวนเจียงใหม่อะ ได้อย่างใดนะครับ ได้อย่างใด เฮาก็ใส่ไม้ซัดไปนะครับ ไม้ซัดนี่มันเป๋นไม้เอกนะครับ หันก่อ หันก่อ ไม้ซัด หันก่อ หันก่อ อันนี้หลักก๋านของไม้กั๋วนะครับ มันเริ่มจากไม้กั๋วนะครับ อ่าน ก็ไม้ซัดเนี่ยนะครับ ถ้าเป๋นไตยวนเจียงใหม่นะ เปิ้นก็ออกเสียงจัตวานะครับ ออกว่าหลวกนะครับ หลวกนะครับ หลวกแปลว่าฉลาดนะครับ หันก่อ ถ้าเป๋นไตลื้อนะครับ ตังลำปาง ตังแป้ น่าน พะเยา เปิ้นก็ เสียงมันจะขึ้นไปนะครับ หลวก หลวก <laughs> มันหลวกเหง้านะ หลวกเหง้า มันจะหลวกนะ มันจะใก้ๆ ไปเป๋นเสียงตี๋ว่านั้นครับ หันก่อ เฮาจะเอา แล้วแต่สำเนียงภาษามันของไตยวนกับไตลื้อมันก็แตกต่างกั๋นนิดหน่อย แต่มันก็ฟังกั๋นออกนะครับ หันก่อ เฮาอู้เถิง อันนี้เฮาอู้เถิงไอ้หลักก๋านของเสียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ ออกเสียงจัตวานะครับ หลวกนะครับ หันก่อ ทีนี้เฮามา อันนี้เกิดมาจากไม้กั๋วนะครับ เฮาเริ่มละ เฮาเริ่ม เฮาสะกดมาจากไม้กั๋วนะครับ ฮู้แล้วนะครับ ทีนี้เฮาลองมาสะกดด้วยไม้กั๋วดูนะครับ ไม้กั๋วนะครับ หันก่อ ตั๋วละนะครับ ไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋ว ไม้กั๋วนะครับ อันนี้อ่านว่าหยังครับ ไม้กั๋วก็อ่านว่าหลัวนะครับ อ่านว่าหลัว หลัว หลัว หลัวนะครับ ใส่ตั๋วกะเข้าไปแล้วครับ สะกดด้วยตั๋วกะแล้วครับ มันก็หลวกเลยนะครับ แต่เอา เปิ้นนิยมเอาตั๋วกะมาไว้ตังหน้าเพ่นะครับ เอาสระมาไว้ตังหลังนะครับ หันก่อ หันก่อ หลวก อันนี้ก็หลวกเลยนะครับ ไม้กั๋ว ไม้กั๋วนะครับ ไม้กั๋วนะ ใส่ตั๋วกะนะ สะกดด้วยตั๋วกะนะครับ ก็อ่านว่าหลวกเลยนะครับ บ่ต้องไปดัดแป๋งหยังสักอย่างอะ เพียงแต่ว่าลบไอ้ตั๋วไม้ก๋งนี่ออกไปเหียเต้านั้นนะครับ หันก่อ หลวกนะ มาได้ละ หันก่อ หลวก หันก่อ หลวก ทีนี้มันมีแถมบางตี้ เปิ้น บางตี้นะครับ ตังเขินบ่ ไปตังอะหยังปู๊นนะ ตังเหนือปู๊นนะครับ เปิ้นนิยมอย่างอี้นะครับ หันก่อ เปิ้นว่าตั๋วเนี่ยมันยาวไปนะครับ หันก่อ มัน จั๊นมันยาว มันเลยบรรทัดนะครับ เพราะว่าเฮาเขียนภาษาล้านนาเนี่ยมันเขียนแบบห้อยบรรทัดเนาะครับ เขียนแบบห้อยบรรทัด มันเลยบรรทัด เปิ้นย้ายตั๋ววะเนี่ยไปไว้ตั๋วตังแพร่ตังลุ่มตั๋วกะนี่เหียอะ ก็เปิ้นก็ เฮาก็บ่ว่าหยังกั๋นเนาะครับ มันก็เขียนกั๋นได้หลายแบบ หลายแบบนะครับ อย่างเอี้ย อย่างเอี้ย หันก่อ ตั๋วกะ ตั๋ววะอยู่ตังลุ่มนี่ หันก่อ เปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ หันก่อ ตั๋วเขียนอี้ก็มีครับ หมู่ไตเขินตังเหนือปู๊นน่ะ ตังสิบสองปันนา เปิ้นจะเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ ก็สุดแล้วแต่นะครับ ใผจะเขียนแบบไหนก็สุดแล้วแต่นะครับ เฮาก็บ่ว่ากั๋นแล้วนะครับ บ่มีใผผิดใผถูกอย่างนั้นนะครับ ความนิยมของแต่ละเผ่าพันธุ์ในล้านนาเนี่ย เปิ้นก็เขียนแตกต่างกั๋นไปนะครับ ใผจะเขียนแบบใดก็แล้วแต่นะครับ ขอหื้อมันถูกหลักก๋านของภาษาล้านนาก็เต้าอั้นนะครับ สะกดได้ก็เต้าอั้นนะครับ หันก่อ มัน อันนี้อันแรกนี่มันมาจากไม้กั๋วนะครับ อันหลังนี่มาจากไม้กั๊วนะครับ สองตั๋วหลังเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าตังไตเขินนั่นเปิ้นนิยมนะครับ นิยมเอาเลื่อนตั๋วนี้ไปไว้ตังหลังปู๊นเนี่ย อันเนี้ยมันก็หลวกเหมือนกั๋นนะครับ หลวกนะครับ เสียงจัตวาเจียงใหม่นะครับ ถ้าเป๋นเสียงไตลื้อตังลำปาง แป้ น่าน พะเยาปู๊น เปิ้นก็อาจ เปิ้นจะขึ้นไปนะ หลวกนะ หลวกง่าว หลวกง่าว อันนี้มันเสียงไปใก้ๆ เป๋นเสียงตรีปู๊นนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงก๋านปริวรรตนะครับ ปริวรรตภาษานั้นน่ะ ก๋านปริวรรตภาษานั้นน่ะ ล้านนาน่ะนะครับ เฮาจะไปอู้ เฮาไปขยายความหื้อคนอื่นเปิ้นฟังนี่มันบ่ฮู้เรื่องแล้วครับ เปิ้นบ่ฮู้ภาษาล้านนานะครับ ผมเองเนี่ยผมก็ใจ๊หลักก๋านของข้อตกลงปริวรรตภาษาล้านนา ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงไว้ว่านะ ระดับก๋านปริวรรตภาษาล้านนานั้นมันมีสามระดับนะครับ ไอ้แบบตี้นึ่งนั่นน่ะ แบบตี้นึ่งอะ เปิ้นเอาไปใจ๊เขียนหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญอะ เฮาบ่อู้เถิงละอะครับ เฮาบ่อู้เถิงละ เฮามาอู้แบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองนั่นคือก๋านยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ แล้วประกอบกำขึ้นมาเนี่ย หื้อมันก็แบบภาษาไทยนะครับ แบบภาษาไทยก็บางครั้งนะครับ สระมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ ภาษาไทยกับภาษาล้านนานี่มันเหมือนกั๋นนะครับ หื้อใจ๊ภาษาสระของภาษาไทยเป๋นหลักนะครับ หื้อมีก๋านบูรณะกำศัพท์นะครับ หันก่อ เฮามาดูเลยนะครับ ไอ้แบบตี้สามนี่เฮาจะอู้กำนะครับ เฮาเอาแบบตี้สองนะครับ แบบตี้สองก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวแบบตี้สามก็อู้ไปรวดๆ ไปเลยนะครับ เทียบนะครับ เทียบมา หันก่อ ตั๋วละนะครับ ตั๋วละ ตั๋วหะเนี่ย ตั๋วละเนี่ย หันก่อ ก็หอหีบนะครับ ตั๋วลอลิงนะครับ หันก่อ ลอลิงนะครับ หันก่อ หันก่อ อันนี้ตั๋วพยัญชนะนะครับ พยัญชนะตั๋วนึ่งนะ ตั๋วละนะครับ หลวกนะครับ ตั๋ววะนะครับ มันมีตั๋ววะนะครับ ตั๋ววะนะครับ ไม้ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกอไก่นะครับ หันก่อ ไอ้ไม้ไต่คู้นี่ก็ ในลักษณะนี้มันเป๋นใจ๊เป๋นแตนไม้ไต่คู้นะครับ ไม้ซัดเนี่ยนะ โทษที ไม้ซัดเนี่ยมันในบริบทนี้มันใจ๊เป๋นไม้ไต่คู้นะครับ หันก่อ ไม้ซัดนี่มันเก่งนะครับ ไม้ซัดนี่มันทำเป๋นหน้าตี้เป๋นไม้หันอากาศก็ได้นะครับ ไม้เลขแปดนี่ก็ได้นะครับ ไม้โทนะครับ ไม้ขอจ๊างอะก็ได้นะครับ ไม้กักก็ยังได้นะครับ หันก่อ แก้แตนตั๋วกะก็ยังได้ เป๋นไม้กักนะครับ ได้สามสี่อย่างก่อนนะครับ มันแน่มากนะครับ ไอ้ไม้ซัดเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นไม้ซัดล้านนานี่มันแน่มากนะครับ ไอ้ตั๋วตี้สองนะครับ ตั๋วตี้สองเฮาจะเขียนไว้ได้ครับ ตั๋วละนะครับ หอลอนะครับ ตั๋ววะนะครับ ตั๋ววะก็วอแหวนนี่ครับ หันก่อ ตั๋วกะนะครับ อันนี้มันมีสระอะมาตวยนะครับ ก็คือไม้กะนะครับ ก็คือสระอะนะครับ หันก่อ อันหลังแล้วครับ อันหลังนี่มันก็เหมือนกั๋นนะครับ มันมีเต้าอี้ก็เต้าอี้นะครับ ตั๋วละนะครับ หันก่อ ตั๋ววะ วอแหวน ตั๋วกะนะครับ มันมี นี่แหละ ไม้กะกับสระอะนะครับ หันก่อ เหมือนกั๋น ไอ้สองตั๋วนี้เหมือนกั๋นนะ เพียงแต่ว่าความนิยมมันแตกต่างกั๋นไปนะครับ เพียงแต่ว่าถึงแม้จะว่าไอ้ตั๋วหลังนี่มันอาจจะผิดหลักก๋านไม้กั๋วไปหน่อย ก็มันก็ว่าเปิ้นก็มีเหตุผลของเปิ้นนะครับ ว่ามันยาวไปนะครับ มันยาวไป มันล้นบรรทัดนะ เปิ้นก็มีเหตุผลเปิ้น ก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็ว่ากั๋นไปนะครับ หลวกนะครับ หันก่อ อ่านด้วยภาษา ในภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่ หื้ออ่านแบบภาษาล้านนานะครับ หื้อนึกเสียว่าอักษรเหล่านี้เป๋นอักษรล้านนานะครับ ตั๋วหะนะครับ ตั๋วละนะครับ ตั๋ววะ ตั๋วกะนะครับ หันก่อ ไม้กะนะครับ ไม้ไต่คู้ ไม้ซัดนะครับ หันก่อ อ่านว่าหลวกนะครับ หันก่อ หลวกนะครับ อ่านว่าหลวกนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงแบบตี้สามนะครับ แบบตี้สามนั้นน่ะ เปิ้นบ่ผ่อละ ไอ้สองกำบนเนี่ย เปิ้นเอาเสียงว่านะครับ ในแบบตี้สามนั่นน่ะ ข้อตกลงปี๋ 28 น่ะ เปิ้น ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นั่นน่ะ เปิ้นบอกว่านะ หื้อฟังเสียงเอาภาษาล้านนาแล้วเปิ้นออกมาอย่างใดนะครับ เอาภาษาไทยสะกดเขียนไปอย่างนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้บ่มีเสียงโทพิเศษนะฮะ ก็ยกเว้นเสียงโทพิเศษนะ ตี้เปิ้น ไอ้เสียงไทยมันเขียนบ่ได้นะครับ วันนี้มันบ่มีก็เฮาก็ว่ากั๋นเลยนะครับ หลวกนะครับ หลวกนะครับ เฮาเอาภาษาไทยสะกดเขียนเลยนะครับ หลวกนะครับ อันนี้จะใดนะครับ คนไทยเปิ้นอ่านว่าใดนะ หลวกนะครับ <laughs> หลักก๋านภาษาไทยแล้วเปิ้นอ่านออกเสียงเอกเหมือนกั๋นนะครับ แหม หลวกนะครับ หันก่อ หลวกนะครับ เนี่ยแหละ เนี่ยก็ใส่ไม้จัตวาเปิ้นเนี่ยก็ อ๋อ หลวกนะครับ หันก่อ หลวกนะครับ หลวก อันแถมตั๋วแล้วครับ แถมตั๋วแล้วครับ แถมตั๋วมันหลวกมันก็เหมือนกั๋นนะก็ ใส่ไม้จัตวาเปิ้นเนี่ย อันตั๋วตังหลังแล้วก็บ่มีปัญหาแล้ว เพราะว่ามาอันแหล่งเดียวกั๋นนะครับ เหมือนกั๋นหมดนะครับ เหมือนกั๋นหมดนะครับ ไอ้แบบตี้สามนี่เหมือนกั๋นหมด มันเพราะว่ามันเสียงเดียวกั๋นนะครับ มันเสียงเดียวกั๋น หันก่อ หลวก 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 หันก่อ มันก็ต้องเขียนอี้แบบตี้สามนะครับ แบบตี้สาม แบบตี้สองนั้น มันจะเขียนต่างกั๋นหน้อย เพราะว่ามันเทียบมาจากไอ้ภาษาล้านนานะครับ มันเขียนมาอย่างอี้ แต่เวลาอ่าน อ่านออกเสียงเดียวกั๋นนะครับ หันก่อ หลวกนะครับ อันนี้ก็หลวกนะครับ อันนี้ก็หลวกนะครับ แหม อันภาษาล้านนานะ เปิ้นเป๋นเก๊าเหง้าไปแล้วอยู่นะ หันก่อ มันก็มาจากหลายเผ่าพันธุ์ มาจากหลายตี้หลายตางนะครับ ในภาษาล้านนาเนี่ย มันก็ เฮาก็ว่ากั๋นไปนะครับ หลวกนะครับ หันก่อ อันนี้ถูกต้องนะ หันก่อ หลวกนะ ไม้กั๋วนะครับ หลวก หลวก อันนี้ไม้กั๋วนะครับ หันก่อ หลวกนะ อันนี้ก็ไม้กั๋วนะ แต่เพียงแต่ย้ายตั๋ววะนี่ไปไว้ด้านหลังนี่บ่ได้นะครับ ก็สุดแล้วแต่นะครับ หลวก หลวก หลวกนะฮะ ครับ ขอหื้อต้านไปพิจารณากั๋นนะครับ ก๋านเขียนภาษาตี้มันผิดเพี้ยนกั๋นไปนะฮะ มันบ่ต้องไปว่ากั๋นนะครับ เฮามาพิจารณาต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ ถ้าถูกต้องแล้วมันก็มีเหตุผลแล้วก็ว่ากั๋นไปนะครับ ก็หยวนๆ กั๋นไปนะครับ เพราะว่าภาษาล้านนาเนี่ยมันมีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ มันมีหลายตี้หลายตางนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ